สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ได้เวลานะครับมา test เครื่องนะครับ เราจะ test อีซูซุ สี่ เจ บี เอ้ย สี่ เจ สี่ เจ จี ก่อนครับ สี่ เจ จี นะครับให้ช่างฝีมือดีจากดาวอังคารครับพ่อใหญ่สีช่างสีนะครับ มา test ให้ก่อนตอนนี้กำลังใส่ระบบขั้วหม้อแบตน้ำมันเราก็เตรียมพร้อมกุญแจกล่องพร้อมเอาเส้นสั่นโอ้สิจี้ไดเอากล้องถือว่าใหม่สิพี่
บ่ใส่ไหมบ่มีไฟไป
เช็คน้ำมันเครื่องอะไรมันปะ
บ่แม่นบ่มีไฟไปจักเบ็ดไหมกล้องมัน
เออไม่มีไฟบ่มีไฟไปไดชาร์จนั่นวะ
บ่
เอาดิบๆเลย
ตกว่า
โอ้ดับก่อนดับก่อนเอาโอเคโอเคนะครับเดี๋ยวไปโฟกลิฟต์ก่อน
ตอนตกให้มันล่มนี่มันนี่ดีดเด้ปั๊มมันนี่น้ำมันน้ำนี่นอนมันออกบ่ทันนี่
โอ้โอเคโอเคมาต่อกันเครื่องที่สองครับ
พอพอขึ้นขึ้นขึ้น
เอาพ้องกันเนาะเอาพ้องทำนี่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงกันเอาลงกัน
เอาไป เอาไป
เอาบ่คือหนังอยู่บ่ขนาดที่บ่มาปล่อยมันก็ปล่อยที่เอา
ว่ามันก็บ่ดับเลยนะโอ้เครื่องดีว่ะ
ขนาดคนเล่นยังขนาดเดียว
หัวไปวะเนี่ยคุณมันไปสั้นอยู่รถผม <laughs> ต้องเล่งดูไหมปัดปัดจังหน่อยเลย
เอาอยู่บ่เครื่องแน่นเครื่องมันแน่น
โอ้เครื่องดีเครื่องดี
เครื่องแน่นเครื่องแน่น
มาต่อกันเครื่องที่สามครับ ตัวนี้ก็เป็น อีซูซุ เหมือนกันครับ สี่ เจ จี เหมือนกัน เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ไล่ระบบน้ำมันก่อน มันไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าระบบไฟต้องดัดแปลงทุกอย่างเลย มีผิดพลาดบ้างนะครับ ต้องต่อระบบไฟกลับให้เหมือนเดิมครับ เพราะว่าที่เขาประมูลมาเขาถอดสายไฟออกจากไดสตาร์ทไดชาร์จนะครับ เครื่องนี้ต้องเติมน้ำมันเครื่องนะครับ น่าจะไหลออก เติมเข้าไปประมาณห้าลิตรครับ เครื่องนี้ ทีนี้เอากลวยมาเติม มันไม่มีรูอากาศออก มันล้นกลวยขึ้นมา พอทีนี้มันก็มาออกท่อ ท่อไอดีที่มันออกมาตรงท่อไอดีนะครับ น้ำมันเครื่องล้นออกมา พระเยสีแกลืมดูนะครับ มามาดูกัน
โอเคครับ
ถึงเวลาแล้ว เอาโฟล์คลิฟต์หิ้วขึ้นไปแล้วครับ มาฟังเสียงกันเลยเครื่องนี้เครื่องตัวนี้มันไม่มีท่อไอเสียครับผม มันก็เลยเสียงแปลกๆนิดนึงนะครับ ปลายท่อไอเสียมันไม่มีนะครับ เครื่องสองเครื่องที่สตาร์ทก่อนหน้านี้มันจะมีท่อไอเสียโผล่ขึ้นมา เครื่องนี้มันไม่มีนะครับ แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งที่จะสตาร์ทก็ไม่มีเหมือนกัน มาฟังเสียงกันครับ ตอนนี้ก็เป็นระหว่างรอขั้นตอนการสตาร์ทมาดูกว่าจะได้สตาร์ทแต่ละเครื่องก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ อันนี้คือเร่งความเร็วแบบเรียลไทม์นะครับ อ่ะ มาดูกันเลย น่าจะพร้อมแล้วครับ จัดไปพระยศรีอ่ะ มาชมเครื่องที่สี่ครับ ไประบบน้ำมันอยู่
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว โอ้เครื่องดีโตเขาอ่ะ โอ้เครื่องดีดีครับแอนเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็จับแล้วเลยนะครับ นี่จะว่าเนี่ย คนละละไอ้พันแต่ไม่ต้องเสีย ยังดีว่ะ เอ้ยยากดีว่ะเร่งค่อยๆแม่ เร่งค่อยๆแม่เต้นลงๆเลยว่ะว่าบ่เห็นแฮงเลย
เออเครื่องเครื่องดี
เครื่องแน่นอนอีหลีว่ะ
เครื่องดีเครื่องดี
อืมแกะหน่อยๆนี่เต้นเลย
มากๆ
ยันไว้จนดีดเขานั่นลงๆเครื่องนี้ก็ใช้ได้
เครื่องนี้ดีดิเครื่อง ล็อกไว้นะพี่
อืม
เออที่ล็อกไว้นะ มันตั้งเรียงเลยทั้งหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ได้จับเรามันเนี่ยมันเนี่ยดี
โอ้เครื่องไม่ดีจะโตว่ะ อ่ะเลยแต่นี่เรียนอยู่เลย
เนาะใส่เราที่แตนเป็นตัวจวดจ้านครับว่า
ว่าเขาไม่ต้องไม่ต้องใช้เกียร์ไม่ใส่พานเลยธรรมดาเนาะ
แม่นเขาใส่ว่านตัวลงนี่แหละแล้วก็ไปเขาเกียร์ลูกกลาง
ไม่ต้องเกียร์เลยเป็นอะไร
เออปวดแล้ว
ว่าทำ
รถที่แตนเขาไม่ได้ชนเกียร์ดิล่ะ เขาต่อสายพานลงไปว่าแม่นติ
เฮ้ยต้องมีเกียวมีเกียวหรอก
รอแม่น แต่เครื่องสูบน้ำก็ดี เครื่องนี้ก็ดีโอ้แน่นอนมาทานเครื่องมันหันมันนั่น
เครื่อง
น้ำมันเคียงมันหลุดเข้าไปซื่อๆหรอก
มันบอกว่าเชียงตอนนั้นมันมันสงสัยเพราะว่ากับคนน้ำมันเข้าไปในนี่
แม่มันล่างมันบ่น้ำปิด
เออใครต้องมันติดหูสูบหัวสูบใครต้องมันติดอยู่
มันเขาหนีว่ามันกระโดดเข้าไปหนีเข้าไปเผา
มันบ่ต้องเครื่องแบบนี้
เข้าไปเผาก็ไป น้ำมันโซล่าแต่ว่ามื้อนี้น้ำมันเครื่องมันบ่เขาว่าหันเขาเติมเน้นปะเครื่องนั้นเขาก็ต้องเติม เติมรถอีกก็ไปอีกเลยนะ เอา
บ่เติมจับจับตัวจับตัว
เครื่องนี้เอาตั้งไว้นี่ละ บ่ออกไปเนี่ย เออมันอยู่สุดท้ายแล้วบ่ออกไป เดี๋ยวลงอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไป
เอาติดยามันเลยวะ
อ๋อไหน
เอา
เลี้ยงเราไม่ต้องตรงใช่ไหม
ลงเลย
เลี้ยง
ฮะ
ตรงเลี้ยงไม่ต้องตรง ตรงมาตั้ง
เอา ได้นะ
เอ๊ะเหลือเครื่องเดียวมัน
เครื่องก็แน่นอนเลยแตะบอลแตะคันเร่งมาได้แล้วเต้นลงลง
อันนี้มันดีนะมันนะปั๊มแยก อันนี้
ความยักษ์
เครื่องที่สี่ผ่านไป เดี๋ยวมาดูเครื่องที่ห้ากันครับ อยู่ตรงนี้ ถ้าคนมาซื้อก็ ไม่ต้องลอง ก็คือเห็นแล้วในคลิปนะครับ ก็คือซื้อได้เลย เอาทีนี้เราก็จะเอาเครื่องที่อยู่กับพ่อใหญ่ศรีนะครับเอามาไว้ตรงนี้แทน เพื่อที่จะสตาร์ทนะครับผม อ่าเราดูกันแบบไวๆกันเลยแบบ real time ครับ เครื่องนี้ก็ไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับน่าจะออก ออกจาก สายนี่แหละนี่นี่ออกจากสายนี่ ไม่มีน้ำมันเครื่องก็ต้องเติม แล้วน้ำมันเครื่องมาเติม ขาดหลายบ่พ่อ
ว่าว่าว่าติดปีเลย ถือว่า เป็นวะ
มีนิดเดียว
ที่คนเกิดเหลืองเกิดก็ไม่
มีกรอบน้องเขาก็เปิดออกแล้ว ดูฝั่งนี้ดีกว่า ถึงจะไม่ย้อนแสง เป็นขีดเดียวเจ็ด อ๋อ ขีดเดียว อยู่แล้วมั่งไป นั่นเห็นแล้ว
มองเป็นแบบ
อ่ะเรามาลองกันเลยครับ เตรียมการเสร็จเรียบร้อยน้ำมันเครื่องเติมแล้ว ไหลออก ตรงไหนไม่รู้ไม่มีเลยเติมไปห้าลิตรเลย สิบ ก็ถึงสิบห้าลิตรหรอกเนาะน้ำมันเครื่องมันแปดลิตรหรอกมั้งเนี่ย
เรียนมองเขาเปิดเป็น
ทั้งมาแหละ มันต่อไปหากองอันกองเครื่องอีกของนึง
แม่น พวกเครื่องอย่างนั้นใช้ขวดเปิดเป็น
นี่ยังของยังบ่
นี่เลย นี่เลย
อืม
เอาจ้ะ
มันมีถุงยางมันมีใส่บ่
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใช่เดี๋ยวเขาจะว่าบังกล้อง เดี๋ยวจะว่าบังกล้อง
อืม
ว้า
มาเลย
ว้าเก่งว่ะ ครับครับ มา
โอ้ปั้นน้ำปั้น เรื่องน้ำ แต่ความของเราก็เลย
นี่เลยตามเครื่องไหม
อ่ะ
ตามเครื่องไหม
ผ่านทุกเครื่อง ผ่านทุกเครื่อง
ตอบพันหนึ่งสี่เลยไหม
ผ่านทุกเครื่องเลย
สมเขาว่ายก เครื่องไม่ได้เป็นอะไรนะยกลงเฉยๆเพราะว่าเพราะว่าเขาเปลี่ยนเป็นเครื่องใหญ่ไปนะ
อืม
จากดูดน้ำเขาไปดูดน้ำมันเหนื่อยๆไหมพี่ น้ำยาไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเราไปดูดน้ำยาอันพวกกันออกจากโรงงานป่ะ
อืม
ดูดอันนี้ไหมดูดเขาเป็นผู้รับเหมาเฮ็ด เฮ็ดไอ้พวก ก็สร้างทางแน่เป็นพวกดูดของเหลว รับจ้างไหมเอาเครื่องมันนี่ไปรับจ้างไหม ที่มันออกมาน้ำเลือดไหมพี่ ดูดออกมันก็สิบ่สู่ตัวเครื่องตัวนี้เพราะว่ามันเหนืดกว่าน้ำมันบ่ล่ะ
แม่น เปลี่ยนไม่เนี่ย
มันต้องเปลี่ยนให้มันใหญ่แต่ว่าปั๊มเขาเปลี่ยนเอาเครื่องร้อยยี่พะนะ ลั่นอันนี้มันเหตุงานหนักกันว่ามื้อน่ะมันลั่นเบาๆมันก็ได้เด้ เอาลงเลยบ่เอาไหมเอาเงี้ยใช่ไหม
เดี๋ยวลอง
ไม่ดึงมันพูดลงไหนที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาออกเองก็บ่ติดเครื่องนี้เลย
อืม
ก็บ่ติดไปเครื่องนี้เลย
เดี๋ยวนะ
เออสายนี่ไหม เอาเสียบข้างเครื่องนี้ไว้ไหม เดี๋ยวลองก็เริ่มลองจากเครื่องนี้แล้วเอาเสียบเครื่องของเก่าก่อน แม่นเดี๋ยวลองก็ลองจากเครื่องนี้แล้ว มันบ่ได้ลองหรอกมันเห็นคลิปหรอกเปิดให้เพิ่นมั่งก็ได้ ลูกน้องเขาอยู่ในบริษัทเขาก็อยากได้เด้แต่ว่าเขาบ่มีบริษัทประมูลออกนะ
เนี่ย
แต่บ่มีบริษัทเขาบ่ให้ เขาต้องมีบริษัทบริษัทประมูลออก
ผมว่าบอก
คันบ่มีก็คือ คนธรรมดาบ่สามารถประมูลได้ เพราะมันต้องเสียภาษีเด้ เอากดลงหันเดี๋ยวมัน บ่ตรง
อันนี้ไปเวียงหางมาได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวียง เอา
โอ้โอ้โอ้ทับหัวเจ้าของ ได้ตัวไหนเอาไปเลย
พ่อกันเสียเงิน แต่ว่ามันมันเป็นน้ำมันเครื่องไหม มันเวลามันบ่บ่บ่กันมีควร เนี่ย
โอ้ที่เขาเติมเข้าไปเป็นน้ำมันเครื่องไหม
เนี่ย เป็นน้ำมันเครื่องไหม แต่ว่าตัวคนกันนี่
ตัวนั้นมันเข้าไปในหัวลูกสูบมันคือหรอเพราะเขาเติมล้น
เนี่ยมันมีล้มมันล้มอยู่มันไม่เชื่อ
โอ้แต่คนเก๋แต่ว่าไป
อย่าง
ไม่ไหม
ว่าไปเก๋ยัน
โอ้ยเรียบจีกันแล้ว ดี เดี๋ยวผมจะเอารถ เขาไปเอานั่นเดี๋ยวเด้อพยาบาลยันบ่
แกง
เดี๋ยวกลับบ้านนะ
มือเนี่ยไปมือเนี่ย
เพราะว่าเขาสิเอากลับบ้านไปใช้รถเหรอดิเขาจ่ายเงินมาหรอ
มือเนี่ย
เนี่ย
ครับครับ
ฮะ
มาเลยคุณโค้งของ
เออไปเขายกยังมาเลี้ยงกันได้
เออยังยังมาแล้วกันเลย ไม่ไปเจอ
โอเคนะครับ ก็ มี นี่ครับหนึ่งเครื่อง สองเครื่อง สามสี่ห้าอยู่บนรถครับ ตัวนั้นมีคนจองแล้วครับตัวนั้น โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ